วันนี้เราสองคนมาทำอะไรคุณเป๊ะ
วันนี้ผมจะมาสอนคุณปื้มแล้วก็ลูกค้าดูสถานะที่เว็บไซต์
อ่ะ
TTP CARGO ครับผมว่าสินค้าถึงโกดังจีนเมื่อไหร่สถานะก็จะขึ้นเมื่อนั้นเลย
ใช่ อ่า
ผมอะแอบสั่งสินค้ามาคุณปื้มดูเป็นตัวอย่างจริง
เฮ้ยจริงปะเนี่ย โอเค
มาเร็วทันใจนี่
เฮ้ยโอ้โห โอ้โหครับผมวันนี้ไปดูกันเลยดีกว่า
สวัสดีครับ
ครับ
ผมเป้ครับผม
ผมบึ้มครับอยู่กับเราสองคนในช่วง
TTP กูรูอีกแล้วครับ
วันนี้เราสองคนมาทำอะไรคุณเป๊ะ
ก็คือต่อจากคลิปที่แล้วคุณปื้มฝากจ่ายนั่นเอง
ฝากใจ
ใช่วันนี้ผมจะมาสอนคุณปื้มแล้วก็ลูกค้าดูสถานะที่เว็บไซต์
อ่ะ
TTP CARGO ครับผม
โอ้โหครับผมวันนี้ไปดูกันเลยดีกว่า
ก็คือก่อนอื่นนะจุดหลักสำคัญเลย เวลาลูกค้าฝากจ่ายเข้ามาแล้วใช่ไหมครับหรือว่าลูกค้า TTP ที่สั่งผ่าน taobao TTP เข้ามาแล้ว
ครับ
ลูกค้าต้องหมายเหตุตรงนี้เลยครับเข้าสู่ระบบของ TTP CARGO ไปและลูกค้าไปกรอกรายละเอียดที่อยู่ของลูกค้าให้ทางผมนะครับเข้าไปที่เข้าสู่ระบบ
ก็ตรงไหนครับเข้าสู่ระบบ
เข้าสู่ระบบก่อนเลยหนึ่งขั้นตอนแรก2ก็คือไปที่ตั้งค่าบัญชีครับคุณเพิ่ม
อ่ะ ครับผม
พอตั้งค่าบัญชีเสร็จมันจะมี point หลักอยู่สำคัญคือหัวข้อที่ว่าเลือกการจัดส่งภายในประเทศ
อ่า
ตรงส่วนนี้คือลูกค้ากรอกที่อยู่รายละเอียดข้างในเรียบร้อยใช่ไหม
ครับ
แล้วก็เลือกการส่งจัดส่งภายในประเทศได้เลยว่ามันจะมีส่งเคอรี่ส่ง EMS ส่งปนส่งแบบลงทะเบียนอะไรเนี้ยคือลูกค้าเลือกให้เสร็จแบบสับเรียบร้อยแล้วกดบันทึกไว้
อ๋อ อืม ครับผม
พอเมื่อสินค้าถึงไทยอะไรเรียบร้อยแล้วเจ้าหน้าที่ของ TTP อ่ะเขาก็จะเปิดบิล รอชำระค่าขนส่งพร้อมกับแนบที่เราที่อยากจะจัดส่งไปพร้อมกับ
อ่า อ่าที่อยู่
ใช่แล้วก็พร้อมกับค่าขนส่งภายในประเทศไทยให้ลูกค้าชำระพร้อมกันเลยใช่ประมาณนี้ครับผม
ครับผม อื ม
อ้าวมาต่อดีกว่าคุณปื้มเมื่อกี้ใส่ที่อยู่กันไปแล้วใช
ครับคุณเป้ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะเช็คสถานะได้ยังไง
่ ใช่ก็คือเดี๋ยวเช็คสถานะก็คือเดี๋ยวตอนนี้คือลูกค้ารอสินค้าอย่างเดียวแล้วว่าสินค้าถึงโกดังจีนเมื่อไหร่สถานะก็จะขึ้นเมื่อนั้นเลย
ใช่ ถ้าเกิดสินค้าถึงโกดังจีนแล้วคุณเป้
ก็คือเข้าอ่ะลูกค้าถ้าเกิดสินค้าถึงโกดังจีนแล้วใช่ไหมเราเข้าสู่ระบบแล้วเราไปกดที่ปุ่มรายการทั้งหมดก็จะมีไว้ข้างๆตรงปุ่มฟันเฟืองนั่นแหละครับ
ใช่ครับ อ่า ครับผม
ใช่กดรายการทั้งหมดปุ๊บมันก็จะมีรายการที่สินค้าถึงโกดังจีนขึ้นมาแล้ว
อ่า
สถานะก็คือขึ้นว่าปุ่มเขียวๆใช่ว่าสินค้าถึงโกดังจีนแล้วตรงนี้ก็จะมีรายละเอียด
เป็นแถบสีเขียว อืม
tracking ขนาด sizing ที่โกดังจีนเขาวัดไว้ให้ครับผมก็จะเป็นคร่าวๆไว้ก่อน
อ่า ใช่ใช่ก็ให้ลูกค้าเช็คกันเนาะ
ใช่ครับหลังจากนี้ก็คือรอเวลาอีก
ใช่ ครับ
จากโกดังจีนมาที่โกดังไทย
อ่า
ก็ทางรถประมาณ
5 ถึง 7 วัน
และทางเรือแหละครับ
ก็ประมาณ12 ถึง 15 วันแต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์เลยเนาะ
ใช่ประมาณนี้ ใช่ครับผมถ้าเกิดสถานการณ์อาจจะบวกเพิ่มไปถึง
ใช่
3-4 วันประมาณนี้ครับผม
อ่า ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดหลังจากที่สินค้ามาถึงโกดังไทยแล้วคุณปื้ม
อ่าทีนี้สถานะก็จะขึ้นว่าสินค้าถึงโกดังไทย
ครับ ใช่ใช่จะพูดชัดหน่อยครับโอเคก็สินค้าถึงโกดังไทยแล้วคราวนี้ก็จะมีรูปภาพขึ้นมาให้ลูกค้าเห็นแล้วว่าสินค้าของลูกค้ามีหน้าตาประมาณไหน
ใช่ อ่า ใช่คือเจ้าหน้าที่ก็จะทำการถ่ายรูปเนาะ
ใช่ครับถูกต้อง
ถ่ายรูปสินค้าที่ของลูกค้าที่เข้ามาในโกดังไทย
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อ่า
อ่ะคุณปื้มหลังจากที่โกดังไทยถ่ายรูปแล้วนะครับผมก็จะรอสักครู่หนึ่งก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยเปิดบิลให้ชำระค่าขนส่งจากจีนมาไทย
ครับ อ่า
และก็จะมีค่าขนส่งจากโกดัง TTP ไปยังกับลูกค้าด้วย
อย่างนี้คิดยังไงครับคุณเป้
ก็คือตรงส่วนนี้ถ้าเกิดลูกค้าอย่างที่ผมบอกตอนแรก ถ้าเกิดให้ลูกค้าไปใส่ที่อยู่และเลือกประเภทการจัดส่งถ้าลูกค้าเลือกผ่านบริการขนส่งเอกชน
อ่า ครับผม อ่า
เจ้าหน้าที่ทางเปิดบิลน่ะเขาก็จะคีย์ข้อมูลของลูกค้าให้เลยว่าส่งไปที่ที่อยู่นี้นะ โดยใช้ขนส่งนี้
อ่า ครับผม
ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เขาก็จะคำนวณให้ลูกค้าเลยแต่ถ้าเกิดลูกค้าไม่อยากเสียตรงเนี้ย
อ่า ก็คือ
ก็จะเปลี่ยนได้ว่าเลือกมารับสินค้าที่โกดัง TTP CARGO เองครับ ต่อจากที่เราชำระค่าขนส่งเสร็จแล้วคุณปื้ม
คุณเป้
หรือว่าเรามารับสินค้าที่โกดัง TTP เสร็จแล้ว
ครับ
คราวนี้ก็คือผมอะแอบสั่งสินค้ามาคุณปื้มดูเป็นตัวอย่างจริง
เฮ้ยจริงปะเนี่ย เฮ้ยไหน
เดี๋ยวผมจะไปหาแป๊บหนึ่ง
โอเค
มาเร็วทันใจนี่เป็นยังไง
เฮ้ยโอ้โห สุดยอดครับคุณเป้
ก็คือสินค้าตัวนี้ผมแอบสั่งมาเมื่อวันนั้นเลย สั่งผ่าน
อ่ะ
TTP นี่แหละครับที่ taobao .ttp
คาโก้
ใช่
อ่า
ก็คือเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ามีสติกเกอร์อะไรเยอะแยะเลยเนี่ย
เออจริงมีอะไรเยอะแยะเลย
ก็คือจะมีสติกเกอร์1 2 3สติกเกอร์ตัวนี้ก็คืออย่างที่ผมบอกคุณปื้มไปเลย ตัวเนี้ย
อ่า
ก็จะเป็นสติกเกอร์จากร้านค้าจีน
อ่าใช่ใช่
ที่ผมบอกว่าจะต้องใส่เพื่อให้มี remark อยู่ในสติกเกอร์จากร้านค้าจีน
เหมือนคลิปก่อนๆใครยังไม่ได้ดูก็กลับไปดู
ใช่ที่ ใช่เดี๋ยวทางเราจะขึ้นลิงก์เอาไว้ให้ใช่ก็คือ
อ่า
remark สำคัญที่ผมบอกมีอยู่ 3 จุดก็คือจะมีจุดแรกก็คือตรงนี้เป็นชื่อผู้รับสินค้า
ตรงนี้ ครับผม
มันจะมีรหัสของลูกค้าอยู่ตรงนี้ครับผม ต่อไปก็จะเป็นแผนที่
แผนที่
ก็จะมีรหัสลูกค้าอยู่ตรงนี้ EK นี่ TTP เป็นรหัสของผมเอง
อ๋อ
แล้วก็ EK ตรงนี้ใช่แต่ส่วนที่3เนี่ยร้านค้าเนี้ยค่อนข้างที่สติกเกอร์ไม่ยาว
ครับผม อ่า
สติกเกอร์ร้านค้าเขาใส่เป็นรายละเอียดสินค้ามาแทนให้ทางผมมาเช็คสินค้าว่าครบหรือเปล่า
อ่า อืม
แต่ถ้าเกิดสติกเกอร์เขายาวหน่อยอาจจะมีส่วนที่3ที่ทางผมอะ remark ลงไปด้วยอีกทีนึงใช่แต่หลักๆก็คือมี2อันนี้ก็คือครบแล้วทางโกดังจีนรับเข้าแน่นอน
อ๋อ ครบแล้ว อ๋อใช่
ใช่ต่อไปก็จะมีอีกสติกเกอร์หนึ่ง
ไหนครับ
สติกเกอร์นี้คุณปื้ม
อันนี้คืออะไร
ก็จะเป็น สติกเกอร์ของทางโกดังจีนที่รับสินค้าครับ
โกดังจริงของ TTP
ใช่แล้วใช่ก็จะมีพวก
อ่า
QR code TTP ขึ้นมาให้แล้วก็จะมีพวก วันที่เซ็นรับวันที่รับสินค้าก็คือวันที่15เดือน7วันที่22 เฮ้ยปี2022
โอ้ เฮ้ย คุณสั่งนี่
อ้าวก็บอกแล้วไงก็วันที่เราสั่งสินค้ากันถ่ายคลิปกันนั่นแหละครับผม
อ๋อเหรอ นึกว่าหลอกผม
ใช่แล้วก็นี่ตัวนี้ก็จะเป็นสินค้าเป็นสติกเกอร์จากโกดังไทยเท่านั้นเองคือถ้าเกิดทางโกดังไทยรับสินค้าก็จะมีสติกเกอร์ตัวนี้แปะเพื่อที่จะถ่ายรูปสินค้าและยิงเข้าระบบเข้าออเดอร์ให้ลูกค้าเห็นสภาพของสินค้าของลูกค้าครับผม
อ่า ครับ อ่า
packaging ประมาณนี้ครับผมว่าเดี๋ยวลองดูสินค้าดูแต่ว่าวันนี้ผมไม่แกะนะผมขออนุญาตตามไปแกะที่บ้าน
แกะ อ่าโอเค
ใช่ผมจะไม่แกะรีวิวสินค้าแล้วกัน
คุณเป้
ครับผม
ที่คุณเป้พูดอ่ะสามส่วนนี้มันสำคัญมากเลยใช่ไหม
ใช่สำคัญมากขั้นสุดเลยคุณปื้ม
อ่า เออผมมีอะไรแนะนำลูกค้า
แนะนำเลยครับ
สำหรับลูกค้าที่ได้ของไปแล้วแล้วแกะสินค้าใช่ไหมพยายามถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานเลยนะแล้วอย่าให้สามส่วนเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยที่ผมชี้อ่ะ
ใช่ครับ
มันชำรุดเสียหาย
ใช่ต้องการให้เอาให้
อ่า
100% น่ะเกือบ 100% ก็ได้ครับผม
ใช่ใช่เพื่อถ้าเกิดสินค้ามันมีปัญหาจากการขนส่งอะไรอย่างเงี้ย
จะได้เอามาบอกกับเจ้าหน้าที่ TTP ได้ใช่แล้วเราจะได้รู้ด้วยว่าคลิปวิดีโอที่ลูกค้าถ่ายสินค้าไม่ได้เกิดความเสียหายจากลูกค้าโดยตรงเกิดจากการขนส่งอะไรหรือเปล่าประมาณนี้ครับผมลูกค้า
ใช่ใช่ อ่า ใช่ แล้วก็จบกันไปแล้วนะคุณเป้
ใช่ครับ
กับการเช็คสถานะสินค้า
อ๋อ
แล้วก็เช็คสินค้าที่มาจากที่เราสั่งมาเนาะ
ใช่ครับเช็คดู packing ดู remark
ใช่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 แล้วก็มีคำแนะนำที่เราได้ฝากกันไปเรื่องการแกะสินค้าว่าอันไหนสำคัญ
ก่อนที่จะแกะสินค้าให้ถ่ายคลิปวิดีโอ
ใช่
แล้วก็ตัวสติกเกอร์สามแผ่น
ให้เสียหาย
อย่าให้เสียหาย
ใช่ใช่ครับถ้าเกิดใครมีคำถามก็ฝากไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ
ใช่ครับผม
หรือว่าถ้าเกิดใคร
อยากจะถามอะไรก็ถามมาได้เลยคือทางผมพร้อมตอบคำถามแต่ถ้าเกิดผมตอบได้ผมก็ตอบแต่ถ้าเกิดตอบไม่ได้เดี๋ยวผมจะไปหาคำตอบมาให้ลูกค้า
ดีกว่าใช่
ยังไงก็อีกฝากไว้อีกเรื่องนึงก็คือฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ช่อง TTP CARGO ด้วยนะครับ
ใช่ครับผม
ถ้าเกิดอยากให้เราทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ใต้ล่างได้
ครับผมวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ขอตัวลาไปก่อนนะไม่ใช่ขอลาตัวไปก่อน
ใช่ครับ